โอเคนะครับ ก็ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tobpycat นะคะแล้วเดี๋ยว เรามาต่อกันจาก EP ที่ 1 ที่เราค้างกันไว้นะครับ โอเค จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราได้รับเบาะแสว่าแอชลีย์เนี่ยน่าจะถูกจับตัวไปยังทะเลสาบภายในหมู่บ้านนะครับ ซึ่ง ทะเลสาบเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่มี กังหันลมอันใหญ่คืออันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะครับ โอเค โหดมาก แทงไก่ จะสังเกตเห็นนะคะว่าโดยฉากแล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามาอยู่หมู่บ้าน ซึ่ง ผู้คนแต่ละในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีวิถีชีวิตในการประกอบอาชีพต่างๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นโซนแบบปศุสัตว์นะฮะ เรามาดูแผนที่ก่อนนะครับว่า จะเป็นอยู่ในโซนของฟาร์มนะครับ ของค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ original ที่ผ่านมาเนี่ย เราสามารถสำรวจได้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปที ละจุดทีละจุดละกันนะครับ โอเค นี่ก็เป็นสัญลักษณ์เป็นมินิเกมนะครับ ที่เราก็สามารถที่จะ สะสมได้นะครับ โอ้โห โอเค จากด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราผสมยาก่อนเดี๋ยว สักหนึ่งหลอดก่อนก็ได้นะครับ โอเค มีโน้ตแปะไว้นะครับ Blue Request Note นะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นมินิเกมนะครับ โอเคเดี๋ยวนะ please get rid กำจัดไอตัว blue ไอตัวมันคือยันไหม เรา อ๋อ request เหมือนเป็น quest ย่อยนะครับ ในระบบเกมของภาคนี้นะฮะ โอเค ตายได้ด้วยเนี่ย ยิงเลยไหม โอเค สมุนไพรสีเหลืองครับ เอาไว้เพิ่มแบบ stamina maximum นะครับ ให้มันมากขึ้นนะครับ นี่เราน่าจะอยู่ ในตัวภายในของไอ้นี่ปะ กังหันลมกังหันลมนะฮะ
I'll fix everything myself.
ดูเหมือนว่าจะต้องซ่อมทุกอย่าง เองอะไรเงี้ยนะฮะ สำรวจไปก่อนนะครับ แมปในพื้นที่นี้ค่อนข้างใหญ่อยู่นะฮะ ระบบเกมนะครับ ก็จะมีการสอนตัวการที่เราสามารถผสม สมบัติที่เราเก็บได้ตามเนื้อเรื่องนะครับ ผมเข้าใจว่าผมได้รูบี้มาแล้วนะอันหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิด ลองดูนะครับ นี่ไง นะ เพราะฉะนั้นนะครับ อัญมณีที่เราเก็บได้เนี่ย เราก็จะมา ผสมกันกับไอเทมที่มันเป็น สมบัติชิ้นอื่นที่มันสามารถผสมได้นะครับ เข้าใจว่าราคาที่ได้จากการขายก็จะแตกต่างกันออกไป ถ้าเกิดเราขายตัวเหยือกนี้เดี่ยวๆนะครับ ก็อาจจะได้ราคาเพียงแค่ 4,000 นะครับ ถ้าเกิดบวกอัญมณีเข้าไปอีกราคาก็จะมากขึ้นในขณะที่ถ้าเกิดอัญมณีนั้นเนี่ยเป็นอัญมณีที่หายาก ราคาก็จะสูงขึ้นไป เดานะครับ วิเคราะห์เก่งเก่งช่วงนี้ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละถูกไหม ตรงไปตรงมานะครับ เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ รีบขายไปเราอาจจะพลาดอะไรดีๆ โอ้ โอ้โห เราไปที่ที่ มันโล่งๆกว่านี้ดีกว่าเพื่อนๆ เออ แล้วยังจะโดนอีกนะ อ่ะนะฮะ โอเค โอ้โห โอ้ย เคาน์เตอร์ได้นะครับปาบมาไป โอ้โห โอ้โห เฮ้ย หมุนไปดิ อันนี้คืออะไรครับ โอเค ฟันเฟืองที่ทำมาจากไม้นะครับ It has been removed for repair ใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยวกัน อาจจะต้อง โอ้ยจริงๆเราพลาดอะไร หมายถึงว่าที่ผ่านมาเราก็จะเจอ พัซเซิลอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ ทางเข้าหมู่บ้านละนะฮะ โอเค เมื่อสักครู่นี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค เปิดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เพราะว่ามันจะมีมีดเล่มใหม่ใช่ไหมนะครับ อันนี้คือ combat knife อันนี้ก็คือ kitchen knife โอเค เป็น sub weapon นะครับ ที่อาจจะต้องมีการทดแทนใหม่กรณีที่อันเดิมมันแตกไปนะครับ โอเค ด้านหลังมีอะไรไหมนะฮะ จริงๆผมน่าจะต้องแบบตามหาไอ้ตัว ป้ายสี น้ำเงินนะฮะ เห็นไหมเห็นปะ เจอนี่อันหนึ่งอยู่ด้านนอกนะครับ แวบแวบ ตาดี โอเค เรียบร้อยครับ ด้านบนนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ โอเค ไม่รู้นะ คือบางทีแบบรายละเอียดเกมมันก็เยอะนะครับ ผมว่าตาไม่ค่อยดี ครั้งแรกอาจจะแบบ พลาดอะไรไปบางอย่างเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเค อันนี้เข้าแล้วถูกไหมฮะ ด้านบน โอเค ด้านบน ฟาร์มของไปก่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะกระโดดได้นะ โอเค ออกมาทางด้านบนนะครับ นั่นคือทางที่เรากระโดดลงมาใช่ไหม อ้าว เราต้องมาแก้ปริศนาตรงนี้ โอเค เรียบร้อยครับ โอเค กระโดดลงไม่ได้ด้วยนะจากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาต เหมือนเป็นรูนะครับ ของตาสัญลักษณ์ลัทธินะ ไก่ถ้าเกิดเราฆ่าไก่ได้อะไรไหม ไม่มีอะไรนะครับ โอเค โห ลีออน หน้าเข้มมากนะครับ บรรยากาศมัน โอเค มีของให้ฟาร์มเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราตรงไปเดี๋ยวนะ ผมควรไปตรงไหนก่อนดี ผมขอสำรวจตรงนี้ก่อนแล้วกัน เราเข้าไปในบ้านหลังนี้ก่อนดีกว่าครับ เข้าได้ไหมเอ่ย ลองดูก่อน ตึ๊ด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  โอเค ล็อกนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น เราก็ต้องไปทางนี้แล้วแหละ โอ้ เพื่อนๆดูค่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ light ray แบบเหมือนแบบแสงที่มันแบบ สาดส่องลงมานะครับ มันก็ engine ขนาดนี้นะเนาะ กราฟิกต่างๆนะฮะ auto save แล้วนะครับ ลุยต่อ ผมก็จำได้แต่เนื้อเรื่องหลักๆใหญ่ๆนะฮะ ไอ้องค์ประกอบ โอ้โห อะไรเนี่ย เขาเล่นโหดจังวะ โอเค โอ้ สไตล์เอานะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง กินไข่ได้นะ โอเค โอเคนะครับ ผมจะบอกว่า ปกติแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องหลักๆผมพอจำได้อยู่นะแต่เท่าที่ผมดูเล่นมาได้สักเนี่ยฮะ องค์ประกอบหลักๆเนื้อเรื่องหลักๆค่อนข้างเหมือนเดิมนะฮะ หมายถึงว่าโดนถอดแบบออกมาจาก original พอแบบมากๆพอสมควรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเริ่มทราบแล้วว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปอ่ะเราจะต้องไปเจอกับใครนะครับ จริงๆตามเนื้อ original อ่ะ ข้างบนอ่ะมันจะมีแบบเพชรฝังอยู่ใน ผนังของถ้ำด้วยนะ โอ้โอ้โอ้มีคนวิ่งมีคนวิ่งเพื่อนๆ ตูม ตูมเออ นี่เรามาอยู่โซนไหนเนี่ย โอเคเรามาอยู่ตรง lakeside นะครับ Settlement เห็นนะ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อืมอืม เฮ้ย โอ้โห ฉันว่าละ ตายละ ใช้สเปรย์ไปก่อนนะเพื่อน อีกคนปาระเบิดอยู่ไหนเนี่ย เอา โอ้ย โดนหนีบอีกนะฮะ เออ โดนเหยียบเป็นมาริโอเลยครับเพื่อนๆ ไปไหนตอนเนี้ย นี่ล่ะ เฮ้ยไม่ได้เพื่อนๆอีกคนโยนอยู่ไหนเนี่ย มึงล่วงล่วงโอ้โห มีอะไรไหมมีอะไรไหมมีอะไรไหม ไม่มีก็หนีก่อนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่าจะ มีกันอยู่เยอะอยู่นะเนี่ย เข้าไปแทงฮะเข้าไปแทง แทงแทงแทง แทงไม่โดนด้วยครับ นี่ทะเลสาบแล้วนะฮะ ค่อยๆไป เหน็บกินมือ เดี๋ยวภายหลังนะครับผมว่าเราจะต้องมาทำอะไรบางอย่างกับไอ้จุด แท่นพิธีตรงนี้แน่เลย โอเค ที่นี่หรือเปล่านะครับที่ Leon คาดว่า แอชลีย์อาจจะโดนจับตัวมาขังไว้ในนี้นะครับ โอ้ เพื่อนๆมันสามารถแก้ได้ ไม่ต้องเสียเวลายิงก็ได้นะฮะ เราสามารถถอดสลักของมันได้นะครับ เหมือนแบบไอเนี่ยลาซอปัสอะเนาะ กรอบรูปครับ มีรูปภาพ เด็กกับ ชายท่านหนึ่ง เราก็เดี๋ยวจริงๆผมมันก็ น่าจะทราบนะ ว่าเดี๋ยวยังไงเราค่อยมาเล่นในเรื่องกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเกมมันก็จะค่อยๆเผยเนื้อเรื่องให้เรามันต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรอยู่แล้วล่ะนะครับกับรูปภาพเมื่อสักครู่นี้ โอ้ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง อันนี้โอเค ผมก็ไม่ค่อยได้ดูแบบด้านบนเลยนะว่า มันมีไอเทมอะไรหรือเปล่านะครับ ลองไปก่อนแล้วกัน
That hurts, you know?
It seemed like you really wanted to talk.
How observant, senor. Now, say, you got a smoke?
You know, those things will kill you.
Oh, well, maybe just untie me then, huh? Joder! Not this guy!
Who are you? Yeah, stop right there!